ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขทั่วหน้า ทุกนานาให้ปาระลาดคราดแคล้ว ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่มาแล้ว อย่ามัวนอนแกรว ตื่นมารับอรุณ ปีใหม่นี้ขอให้มีเงินทองกองตั้ง ให้โด่งให้ดัง ให้มีคนรักเกื้อกูล ให้ร่ำให้รวยด้วยทรัพย์สินเพิ่มพูน ไม่เสื่อมไม่สูญ ยิ่งคุณงามความดี ปีใหม่นี้ขอให้มีแต่สิ่งประเสริฐ พรอันเลิศอันประเสริฐเป็นสี มีเกียรติกำจรกล่าวเป็นกลอนวจี ให้ชีวีสุขกระเสมเปลมใจ ครอบครัวญาติมิตรศิษย์ครูบาอาจารย์ ให้สุขสำราญเบิกบานหฤทัย ปีเก่าลาแล้วเริ่มต้นปีใหม่ ขออวยพรชัย ให้ทุกท่าน โชคดี